แต่ช่วยขยับรถหน่อยได้ไหมคะ ฉันจะเอารถเข้า
ฝุ่นจับหนาเตอะแถมยังมีขี้นกอีกต่างหาก ถ้ามาจอดข้างเธอ รถเธอจะเสียราคานะวัน
การมีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ มันยากนักหรอคะ
บริษัทกระจอกกระจอกอย่างเธอไม่สมควรได้รับน้ำใจจากพวกฉันหรอก
น้องดาววีคิดสมาย
นี่ลูกหมู เธอว่ากำไรตัวละห้าแสนอะมันน้อยไปไหม หัวหน้าคิดถูกถูก
นั่นน่ะสิ งั้นพวกเราเพิ่มเองไหม กำไรส่วนต่างเราก็ซัมซิ่งลองกัน
เฮ้ยแจ๋วอะลูกหมูทำบ่อยปะเนี่ย
มีบ่อย แต่ทุกครั้งที่มีโอกาสเลยแหละ
เหมือนฉันนั่นแหละ
ชิดชิดข้างนี้หน่อยครับ ชิดข้างนี้หน่อย ชิดข้างนี้หน่อยครับ เออเดินหน้าหน่อยนะครับ ตั้งลำใหม่อีกทีนึง เดินหน้าหน่อยนะครับ ชิดข้างในหน่อยนะครับ
โอ๊ย จะให้ชิดอะไรนักหนาเนี่ย ที่ก็ต้องกว้าง เดี๋ยวรถขูดมาจะทำยังไงล่ะ
นั่นน่ะสิ ลดราคาหลักล้านเลยนะ
เอ่อ ขอโทษนะครับ ต้องจอดให้ชิดกว่านี้นะครับ ไม่นั้นรถอีกคันจะจอดไม่ได้
นายมีปัญหาอะไร
ช่วยขยับรถให้ชิดฝั่งนี้หน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะโดนผู้จัดการดุ
โดนดุ มันก็เรื่องของนาย ไม่ใช่เรื่องของฉัน ถอยไป
เออขอโทษจริงๆนะครับ ถ้าไม่ขยับรถ ผมก็คงให้เข้าไปติดต่อผู้จัดการไม่ได้ครับ เดี๋ยวจะมีปัญหากับบริษัทนู้นเอา
ไม่ขยับ ทำไมฉันต้องขยับ ถ้ารถฉันขูดขึ้นมา นายมีปัญญาใช้เหรอ
อะไรเหรอวัน
ก็รอปภคนนี้นะสิ ไม่ยอมให้ฉันเข้า
ฮะ เป็นแค่รปภมีอำนาจมากขนาดนี้เลยเหรอ นายรู้ไหม พวกฉันมาเสนองานราคาเท่าไหร่
มันจะราคาเท่าไหร่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับผมนี่ครับ หน้าที่ของผมก็คือคุณต้องขยับรถให้ผมนะครับ
อะไรกัน ฉันมาขายงานราคาสี่ห้าล้าน ต้องมาเสียเวลากับรปภอย่างเธอเหรอเนี่ย
วอนซะแล้ว วอนตกงานซะแล้ว
เอ๊ะ ทำไมมาจอดแบบนี้ล่ะ แล้วเราจะจอดยังไงเนี่ย
นะครับ เสียเวลาขยับรถให้ผมแค่แป๊บเดียวเอง
หืมเดี๋ยวฉันจะฟ้องคุณเฟิร์น
ขอโทษนะคะ ช่วยขยับรถได้ไหมคะ พอดีว่าฉันจะเอารถเข้าอะค่ะ
คุณน้องสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
เธอเป็นใคร
ฉันเป็นผู้จัดการบริษัทข้างๆนี้อะค่ะ พอดีว่าเราใช้ที่จอดรถร่วมกัน ช่วยขยับรถให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ บริษัทนั้นไงวัน ที่เราเสนอราคาไปแล้วเขาไม่สู้
บริษัทกระจอกนี่เอง
ค่ะ บริษัทฉันกระจอก แต่ช่วยขยับรถหน่อยได้ไหมคะ ฉันจะเอารถเข้า
อุ๊ย รถคันนั้นน่ะเหรอ วัน เธออย่าไปขยับให้นะ ฝุ่นจับหนาเตอะ แถมยังมีขี้นกอีกต่างหาก ถ้ามาจอดข้างเธอ รถเธอจะเสียราคานะวัน
อีลดราคาหลักแสนจะมาจอดข้างราคาหลักล้าน ไม่เจียมตัว
สรุปคุณจะเลื่อนรถให้ฉันไหมคะ
ไม่
ช่วยขยับรถเถอะนะครับ
หุบปาก
ทำไมคะ การมีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์มันยากนักหรอคะ
ไม่ยากหรอก แต่มันต้องมีน้ำใจกับระดับเดียวกัน บริษัทกระจอกกระจอกอย่างเธอไม่สมควรได้รับน้ำใจจากพวกฉันหรอก อ้อและอย่าคิดว่าฉันจะแคร์นะ ที่บริษัทเธอไม่สนใจสินค้าฉัน เพราะมันไม่คู่ควร ถอยไปฉันจะเข้าพบคุณเฟิร์น
สังคมสมัยนี้ไร้น้ำใจจริงๆเลย
พูดก็พูดนะ ถ้าบริษัทข้างๆอ่ะเขาซื้อสินค้าเราอ่ะเราก็จะได้กำไรเยอะอยู่นะ
อย่างว่าแหละ บริษัทเขาไม่มีเงิน ถ้าจะซื้อเขาก็คงต้องใช้เครดิต
หืมไม่เอาด้วยหรอก
มาแล้ว
ขอโทษนะคะที่ให้รอนาน
สวัสดีค่ะคุณเฟิร์น
สวัสดีค่ะ เออคุณวัน
คุณเฟิร์น อุ๊ยลูกหมูดูสิคุณเฟิร์นใจตรงกับเราเลย คุณเฟิร์นพูดก่อนก็ได้ค่ะ
คุณวันพูดก่อนดีกว่าค่ะ คุณวันเป็นแขก
เอ่องั้นวันขอพูดตรงๆเลยนะคะ ใบรายการสินค้าที่คุณเฟิร์นเซ็นไปคงต้องเซ็นใหม่อะค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะคะคุณวัน ออเดอร์ไม่มีเหรอคะ
มีค่ะ แต่มันมีน้อย ตอนนี้นะคะ ลูกค้าแย่งกันจนผลิตไม่ทันแล้วค่ะ
อ๋อ ก็ดีแล้วนี่คะคุณวัน
มันดีสำหรับวัน แต่มันไม่ดีสำหรับคุณเฟิร์นนะสิคะ อย่าถือว่าเป็นข่าวร้ายนะคะคุณเฟิร์น ถือว่ามันเป็นการตลาด demand supply ค่ะ
หมายความว่ายังไงเหรอคะคุณวัน
ลูกหมู
มันหมายความว่า สินค้าที่เราเสนอไปต้องมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นอีกตัวละสองแสนค่ะคุณเฟิร์น
อ้าว ไม่เห็นคุณจิรายุแจ้งเลยนี่คะ
พอดีเราเพิ่งปรับราคากันเมื่อเช้าอะค่ะ คุณจิรายุน่าจะแจ้งไม่ทัน
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ
ก็ต้องตามนั้นแหละค่ะคุณเฟิร์น ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ
เอ่อ ว่าแต่ที่คุณเฟิร์นมีเรื่องบอกว่าจะคุยคุยอะไรเหรอคะ
อ๋อ เรื่องของเฟิร์นไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่อยากจะบอกว่า
คะ
พอดีผู้ใหญ่ที่บริษัทเขาสั่งให้ระงับการสั่งสินค้าก่อนนะคะคุณวัน
อะไรนะคะคุณเฟิร์น
ไม่ได้นะคะ เออ หรือว่าเป็นเพราะพวกเราขึ้นราคา คุณเฟิร์นบอกกับเราตรงๆก็ได้นะคะ
เออไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ผู้ใหญ่ท่านสั่งมาจริงๆค่ะ
คุณเฟิร์นคะ เราเป็นคู่ค้ากันมานาน คุณเฟิร์นช่วยคุยให้หน่อยได้ไหมคะ
เฟิร์นไม่มีอำนาจขนาดนั้นหรอกค่ะ เฟิร์นเป็นแค่ผู้จัดการ จะไปคัดค้านคำสั่งของผู้ใหญ่ได้ยังไง
คุณเฟิร์นคะ ช่วยวันหน่อยได้ไหมคะ ขอแค่เศษเสี้ยวน้ำใจของคุณเฟิร์น ไม่งั้นวันต้องดองสินค้าไว้ทั้งหมดเลยนะคะ
เฟิร์นเข้าใจนะคะคุณวัน แต่มันเป็นคำสั่งของผู้ใหญ่จริงๆค่ะ
แต่คุณเฟิร์นเซ็นใบเสนอราคาแล้วนะคะ อย่าให้ต้องฟ้องร้องกันเลยค่ะ
เธอจะฟ้องได้ยังไง ในเมื่อใบเสนอราคา ยังไม่ถูกส่งกลับคืน
วันใบเสนอราคา
จริงด้วย
อยากได้นักเหรอ เอาไป
ใบเสนอราคา เธอรู้ไหม ว่ากระดาษใบเนี้ย ราคาเท่าไหร่ สามล้านกว่าบาท
เธออยู่บริษัทนั้นไม่ใช่เหรอ เธอกล้าดียังไงมาฉีกใบเสนอราคาฉัน
หยุดนะ นี่แหละคุณออม คนที่มีสิทธิ์เซ็นใบเสนอราคา
อะไรนะคะคุณเฟิร์น เยคนนี้เขาเป็นผู้จัดการบริษัทกระจอกกระจอกข้างๆไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ คุณออมเขาเป็นผู้จัดการบริษัทข้างๆ แต่บริษัทในเครือเราทั้งหมด คุณออมเขาเป็นเจ้าของ
ฉันแยกตัวออกไปเปิดบริษัทใหม่ มันยังไม่โต ฉันเลยเป็นผู้จัดการเอง เธอมีปัญหาอะไรเหรอ
แล้ว แล้วแล้วแล้วทำไมคุณออมถึง ขับรถเก่าๆแบบแบบนั้นล่ะคะ
ทำไม ฉันจะขับรถอะไรมันก็สิทธิ์ของฉัน แต่เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะดูถูกคนอื่น รถอะไรมันก็ถึงที่ทำงานได้เหมือนกันนั่นแหละ
เออคุณออมคะพวกเราขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ขอร้องนะคะ ขอน้ำใจพวกเราเถอะนะคะ
นะคะ
น้ำใจอ่ะ ฉันมีให้สำหรับคนที่มีน้ำใจกับฉันเท่านั้น แต่เธอไม่คู่ควร
คุณออมพูดแบบนี้ พวกเราก็ต้องรับผิดชอบไปร้านเลยสิคะ
นั่นเป็นเรื่องของเธอ แต่ฉันจะบอกอะไรให้นะ ต้นไม้ตายไม่มีใบ มันยังหาประโยชน์ใช้ได้
เออ
แต่คนไม่มีน้ำใจ คบไปก็ไร้ประโยชน์ เชิญค่ะ
หื
จำไว้นะคะ อย่าเป็นคนใจแคบเกินไป ถ้าเรื่องบางเรื่องมันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรง ก็ควรหัดมีน้ำใจกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันบ้าง และหันมาช่วยเหลือ แบ่งปันกัน เพื่อให้สังคมน่าอยู่ขึ้นนะคะ
<laughs> อะไรกันเนี่ย แกงส้ม ผักบุ้งนี่ใส่มาทั้งรากเลยเหรอ
นี่หมูแดดเดียวหรือแหนมเนี่ย
อาหารไม่ได้มีปัญหาหรอก แต่ที่มีปัญหาก็เพราะคุณนั่นแหละ
เออเชฟครับ มีคนเขาโวยวายมาว่าเจอผมในข้าวผัดนะครับ
ช่างมัน ลูกค้าแค่คนเดียว ร้านเราเป็นร้านห้าดาว ลูกค้าที่รีวิวห้าดาวให้เรามีตั้งเยอะแยะ ไม่ต้องไปใส่ใจหรอก อ่ะ แล้วนี่มีออเดอร์อะไร รีบบอกมาสิ
เออครับ มีหมูทอดแดดเดียว แกงส้มแล้วก็ไข่เจียวครับ
โอเค เอ้า หมูแดดเดียวมันหมดเหรอเนี่ย เฮ้ย เมื่อวานยังมีอยู่เลย
เออใช่ครับ เมื่อวานฝนมันตก ผมเก็บไม่ทัน รามันก็เลยขึ้นหมดเลยอะครับ
โอ้ย ช่างมัน รีบไปเอามา เดี๋ยวพอฉันทอดลงน้ำมันกระทะร้อนๆ เชื้อราก็ตายเองแหละ
เออจะดีเหรอครับ
รีบๆไปเอามา
เออ ก็ได้ครับ
นี่ออม ฉันอะมากินร้านนี้ประจำเลยนะ ที่นี่นะ อาหารอร่อยทุกอย่างเลยขอบอก แถมราคาไม่แพงด้วยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ ฉันอยากกินแล้วอ่ะ
รอเลย
อาหารมาเสิร์ฟแล้วครับ หมูทอดแดดเดียวกับแกงส้มนะครับ
หู น่ากินน่ะ
อาหารครบแล้วนะครับ มีอะไรจะสั่งเพิ่มเรียกผมได้ตลอดเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
เป็นไงบ้างออม
อืม มันเหนียวเหนียวแถมยังมีกลิ่นตุตุนี่หมูแดดเดียวหรือแหนมเนี่ย
จริงเหรอ ไหนลองชิมสิ
ลองสิ
หืม จริงด้วย น้องคะ น้องคะ
เออมีอะไรเหรอครับ
ก็หมูแดดเดียวละสิ ทั้งเหนียวแล้วก็เหม็นด้วย บูดหรือเปล่าเนี่ย เอาของบูดมาให้ลูกค้ากินเหรอ
เออน่าจะผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปเปลี่ยนให้นะครับ
อะไรกันเนี่ย แกงส้ม ผักบุ้งนี่ใส่มาทั้งรากเลยเหรอ ทำไมไม่เลือกยอดอ่อนๆมา แบบนี้ใครจะไปกินได้
เออ
เฮ้ย นี่กีตาร์ที่หลังเวลาหั่นผักบุ้งเนี่ยหั่นให้มันถึงรากเลยสิ ช่วงนี้ผักบุ้งยิ่งมันแพงอยู่
เอ่อจะดีเหรอครับเชฟ เดี๋ยวลูกค้าจะ complain เอานะครับ
โอ้ยช่างมัน ร้านเราเนี่ยดังอยู่แล้ว แค่ลูกค้าคนสองคน complain ก็ไม่เป็นไรหรอก
เอ่อครับ
เอาหั่นเร็วๆสิ
ครับครับ เอ่อขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปบอกเชฟให้ทำให้ใหม่นะครับ
เชฟทำให้ใหม่ได้นะคะ แต่ของที่สั่งไปแล้ว ลูกค้าต้องห่อกลับบ้าน แล้วต้องจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
เอ้า เรื่องอะไรกัน เรายังไม่ได้กินอาหารเลย แถมอาหารยังมีปัญหาอีก
ใช่ หมูก็มีกลิ่นเหม็น
อาหารไม่ได้มีปัญหาหรอก แต่ที่มีปัญหาก็พวกคุณนั่นแหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ฉันทำตามที่พวกคุณสั่ง ฉันเสียค่าแก๊สค่าเครื่องปรุง พวกคุณไม่กินก็เรื่องของพวกคุณ แต่พวกคุณต้องจ่ายตังค์
เมื่อก่อนนะยังไม่เป็นแบบนี้เลย ต่อไปนี้นะ ฉันจะไม่มากินร้านนี้อีกแล้ว
เมื่อก่อนกับตอนนี้มันเหมือนกันไหม ของทุกอย่างมันก็ต้องแพงขึ้น แล้วที่บอกจะไม่มากินมันก็เรื่องของเธอ ลูกค้าแบบนี้ฉันไม่ต้อนรับหรอก ปกติร้านฉันก็คนแน่นอยู่แล้ว ฉันไม่แคร์หรอก
หืม
ๆวัน จ่ายจ่ายไปเถอะ ฉันมีวิธี
อยากถ่ายก็ถ่ายไป
โห ร้านสวยเหมือนกันนะเนี่ย ว้าว ตกแต่งร้านสวยมาก ไหนดูสิว่าเขาให้การรีวิวกันกี่ดาวนะ เอ๊ะ ทำไมร้านนี้ได้ดาวน้อยจังนะ ร้านก็ตกแต่งสวยดีนี่
สวัสดีครับคุณลูกค้าเมนูครับ
ขอบคุณค่ะ เออ น้องคะ ทำไมร้านนี้ได้ดาวต่ำจัง แล้วก็มีแต่คอมเมนต์ลบๆทั้งนั้นเลยอะค่ะ
อ๋อน่าจะเป็นพวกที่ไม่พอใจในราคาแล้วก็คู่แข่งของร้านละมั้งครับ แต่ก็ไม่ต้องไปสนใจหรอกครับ
อ๋อ โอเคค่ะ งั้นฉันเอาเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสแล้วกันค่ะ
ได้เลยครับรอสักครู่นะครับ
ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็น่ากินดีนี่ จัดจานก็น่ากินออก แต่ทำไมถึงได้รีวิวต่ำจัง อืม อร่อย สงสัยคู่แข่งร้านนี้จะเยอะจริงๆแหละ เอ๊ะ นี่มันเส้นผมนี่ น้องคะ
ครับผมครับ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
มันมีเส้นผมอยู่ในก๋วยเตี๋ยวของฉัน ทำไมร้านสกปรกแบบนี้ล่ะคะ
เส้นผมเหรอครับเอ่อท่านเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ
ทำไมคุณถึงไม่ใส่ใจในความสะอาดเลยคะ
เออผมขอโทษครับ เดี๋ยวผมรีบเอาไปเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ
ไม่ต้อง
เชฟ
ลูกค้าหัวหมอนะสิ แกล้งเอาผมมาใส่เพื่อที่จะกินฟรี แหม เสียดายนะที่ร้านฉันไม่ได้ติดกล้อง
หืม ตอนแรกฉันอ่านรีวิว เห็นเขาบอกว่าร้านคุณสกปรก ดูถูก ไม่แคร์ลูกค้า ฉันไม่เชื่อหรอกนะ แต่ตอนนี้ฉันเชื่อแล้ว
แล้วจะทำไม ถ้าไม่กินก็จ่ายเงินมา แล้วก็รีบออกไป
เออใจเย็นๆนะครับเชฟ เดี๋ยวเขาเอาร้านเราไปรีวิวเสียหายอีกนะครับ
ช่างมันไปก็อีกแค่คนคนเดียวมันจะมี power อะไรนักหนา
ใช่ ฉันก็แค่คนคนเดียว แต่ฉันเป็นแอดมินเพจอาหารเด็ดโดนใจ
ฮะ เพจอาหารเด็ดโดนใจที่มีคนติดตามเกือบสามล้านคนน่ะเหรอครับ
ใช่ เดี๋ยวฉันจะเอาไปลงเพจแล้วให้ลูกเพจตัดสินใจ ว่าฉันแอบเอาเส้นผมใส่แล้วมาขอกินฟรีหรือเปล่า หรือว่าร้านสกปรกแล้วไม่ยอมรับผิด
ไม่ต้องเอาเพจมาขู่ฉันหรอก คิดว่าฉันจะกลัวเหรอ
ขอชามก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะ
เออ
บอกว่าขอไงคะ
ครับ
อย่าลืมไปโพสต์เลยนะคะ
เฮ้ยข่าวนี้เรื่องใหญ่แน่
โอ้ย โอ้ย จะสองทุ่มแล้ว ยังไม่มีลูกค้าเข้าร้านสักคนเลยวันเนี้ย
ๆเออเชฟร้านเราโดนลดดาวจากห้าดาวเหลือครึ่งดาวเองอะแล้วก็คนด่าเพียบเลยอะดูสิครับ
เฮ้ย จริงด้วย โอ้โห เต็มไปหมดเลย
ออกข่าวด้วยนะครับเชฟ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปร้านเราเจ๊งแน่เลยครับ
โอ้โห ไม่น่าเลย ฉันไม่น่าทำอย่างนี้กับลูกค้าเลย แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าเช่าเนี่ย โอ้ย จะทำยังไงดีเนี่ยฮะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้น